เดี๋ยวจะหามาแก้ป่ะ
0-0 ฮะ
ไปพี่ลุกไป
ไปจ้า
แทงไปนั่งเนี่ย โคตรเลย ไม่ได้แค่แต้มเดียวแหละ
โต้มันจะเสียไปจังหวะเหลี่ยมทางไม่มีเลย
นะ พิศนาโดนสองเนาะ อะไร พิศนาโดนสองเนาะ หมูแรงนะ อ่ะ
แต้ม
1-0 หนึ่งหลุม ไปไปไป
เหลี่ยมมันไม่ได้
ใช่ครับคุณพีวีรพัฒน์ครับใช่ครับคุณพี่ฮะพอดีน้องตะกลับมาบ้านครับก็เลยมา
เอาได้ไม่ได้ได้เหลี่ยมไม่ได้แล้วอีกแล้วอีกแล้ว
จะปีละปีกว่าเราไม่ได้เลยเพื่อน
ซ้อมที่ขุนโจรครับ วันนี้ครับ โอ้โห หนึ่งตะ หนึ่ง พี่โอ หนึ่ง ขุนโจรโอ้โห
เอาเมอร์เซิร์ฟอีกนี่
สกอร์ 1-0 เหมือนเดิมฮะ
2-0
2สกอร์ 1-0 ฮะ หนึ่ง โอ้ยออกฮะ 0-1 ครับ หนึ่ง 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 นี่ หนึ่ง พี่โอหนึ่งพี่ชาหนึ่ง พี่โอหนึ่งพี่โอ หนึ่งน้องเหนียว หนึ่ง พี่ชา โอ้โห พี่โอหนึ่ง พี่ชา หนึ่งพี่นก หนึ่ง ตาโอ โอ้ย นึกว่าหายไปแล้ว
ไอ้เก่งแดง ฮะ เก่งแดงลงไปทำไม
โอ้โห
แต้มไรแล้วเนี่ย
2-0
เฮ้ย1-0 1-0
หนึ่งครับ 1-0เหมือนเดิม
0จ้า 1-0
ฝั่งนี้เสียบฝั่งนี้เสียบจ้า
หนึ่ง พี่โอหนึ่งพี่นกเออ
ตายแล้ว ตัวบาดเว้ย
อะไรวะ
2-0
เอายังไม่
เฮ้ยสามรองเว้ยสามรองเว้ย
กดสองไม่ทันเลยสามแล้ว
สามรอง
เอาดินะ
เดี๋ยวสามรอง สามรอง แต่มีสัญญาณตอบรับ
หนึ่ง พี่นก โอ้โห
ลูกพี่บ้าอะไรหรอ
พลิกตาข่าย
เฮ้ยสามรองสามรอง
ครับเสียงชัดเจนไหมคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับ
เฮ้ยสองรองเอาสองรอง
เขาเอานะจะลอง
เป็นการทดสอบนะครับทดสอบระบบดูนะฮะว่า
สองรอง สองรอง
จะเป็นยังไงนะครับไลฟ์สดนะครับ พี่ชาหนึ่งโอ้โหมาแล้วฮะแต้มแรกครับ
สามสองรองนี่สามสองรอง
ก็ตังมาตุ๊บดิ
นั่นเดี๋ยวมันได้เสียนะราคาเนี่ยเอาตุ๊บดิถ้าเล่นก็เอาเมียตุ๊บดิ
เอ้ยนั่นเขาตุ๊บไหนนั่นตุ๊บไหน
อะไรตุ๊บในอันนี้ เขากินมาแล้วเดียวเนาะ
นั่นแหละลองเลยลองเลย
เออไอ้นี่ต่างตุ๊บในต่างตุ๊บในไม่เกี่ยว
อ่ะสองรองสองรอง 200 สองรอง มันตุ๊บในไงนี่เซ็ตตะกี้เขากินแล้ว
ก็รู้ว่ากินแล้วไงเขาตุ๊บกันใกล้เนื้อ
ตุ๊บตรงไหน เราจะได้เลยไหมนี่เขาจะเอาเงินทดรองเนี่ย
เอาไงไม่เป็นไรถ้าได้ก็ไปเลยข้างในก็ตุ๊บไปแล้วไม่เกี่ยวว่าเราไปเลยนั่น
ถ้าได้ราคาก็มาเอาตรงนี้ด้วยกัน
เอา
มา
เอา
1-3 โอ้โห
สองรองจ้าสองรอง
เอ้ยบางทีมันเอาดีเรื่องยังเอาดีเรื่อง
สองรองจ้า
เออ ตีหนึ่ง
สามรองสามรอง ออก
ก็ เท่าไหร่แต้มเนี่ย
ย้อนนาย้อนนาเมื่อไรโดนนะย้อนนาโดนนะครับกองหลังเกี่ยวหลังสามหน้าสอง
กินได้ที่ต่างกันแหละที่กินในวุ้น
เฮ้ยแต่จะขาเลย
สามสองรองสามสองรองสามสองรอง
สองสี่สองสี่
ใจร้อนใช่ปะ
สามสองรอง
โอ้ยเฮ้ย โอ้ย
ถ้าขาไม่เจ็บนี่เหยียบเลย
เอาอีกแล้ว
สองรองสองรอง
4-2
ตอนนั้นได้พาขานอกมาด้วยไหมเนี่ย
ออก
แหมธรรมชาติแง่ง น้องเหนียว
แดงลง
มองเห็นในชาเลย
อ่ะ
เห็นไหม
เห็นอะไรมาตามหัวนี่
เราได้ยินของใครอ่ะ
ก็ไปเดียว
15ลอง200 15ลอง
6-2มา
เรียบร้อยเรียบร้อย แล้วเขาเติมที่หนึ่ง
เราอยากเสิร์ฟเลย
โอ้มันไม่ยอมหรอก ไม่ยอมเลย
เร็วเร็ว บอก
3-6 3-6
มามา
เว้ย ไอ้เดี๋ยวยังไม่ได้ออกใครเลยนะนี่
ยก
เยอะเยอะ
ครับพ่อ
เดี๋ยวเลย
เฮ้ย
ไม่ได้ผิดเท่าแล้วผิดก่อนหนาแล้วล่ะ
กองหลังยืดเหยียด
ตั้งกันยืนคายแข็งกันแล้ว 6-4เป็นเจตีป่ะนี่
6-4
ฟังนี่ยังคุยกันว่าปล่อยแต้มมาก่อนปล่อยแต้มไปก่อนเลย
7-4
อย่าดีใจนะเว้ยหนึ่งที่จริงฝั่งนี้ก็ปล่อยแต้มนะเว้ย
6-4 เออ หน่อยหนึ่งร้อย
จะแกยิงรับเหรอโอ้
4-7
เลยครับ
ไปโอ้ไปหลัง โอ้
ออกออกออก
สวย
โอ้คือบ่ขาดว่ะ
ไปเดินไหนอีก
7-4 ไป ไปไป
ไป ออก
เฮ้ยเหล่าแล้ว
เฮ้ย
ไม่เห็นหรอกว่าพี่นกกินตักอยู่
ลงลง ไปกันลงเหรอ
ได้
ตัวได้ไหมได้ไหมใช้แรงเยอะไปเนี่ย
ถึงรอบ
ไม่เคยได้เล่นนาน
ห้าลองห้าลอง ห้าลอง
เฮ้ยเปิดแล้วเปิดแล้วเปิดเสียบเปิดเสียบ
เอามือเสิร์ฟเลยเนี่ยเอา มือเสิร์ฟเลย
มีสัญญาณตอบรับ
เอาเงินไปไว้ในรถเหรอเนาะนี่เนาะ
ซื้อกล่องแล้วนะ
หมดแล้ววันนี้กูแก้ทุกทีหรอกกู ต้องยอมรับชะตากรรมละ
4-7
ไอ้รถเปิดเห็นเจ้าสองตัวเลยมีเงินแทงอ่ะ
เออ
ไป เอาว่าไปเถอะ
ลมพัด เขาลงทำไงวะ
โอ้ยอยู่
ไปเดี๋ยวว่าแก่กับพวกเกียง
แต่ก็
7-4
ออกขายเลย
โอ้ยชนกันที่หายเลย
แล้วอ่านเหมือนเนาะเราก็อ่านเห็นเลยเนาะ
มีประโยชน์ตรงนี้เองเว้ย
สีเขาเรียกว่ากินฝั่งไหนอ่ะ
โอ้ ตกนี้เลยวะ
จ้างวิ่งไปไหนเนี่ย เดี๋ยวสลับกันไปกลางเลย เอาด้วยเอาด้วยเอาด้วยนู่นละ
ไม่ไปกลับมาทางเดิม 7-4
เอาหัวจูไอ้สีนั้นก็บ่ลงอ่ะ อ๋อเราเล่นชัวร์ไว้ก่อน
เฮ้ย โอ้ยทำไม ว่าแต่มันหยอดนี่เลยมันไปตกหนุ่มเลย มันหยอดไม่เนียนเลย
8-4
อะไรวะเฮ้ยแต่ก่อเฮ้ย
9-4
ตั้งค่อยๆไปเลย
เฮ้ยเรายังไม่เสียไปถามทำไมเท่าไหร่แต่
ไม่ ว่าจะตั้งตรงไหน
9-4เอง
มาพอ สู้ๆหน่อยของหน้า
มันหมดแล้วเห็นไหมหมดแล้ว เรียบร้อยเสือไปโอ้เสือไปหมดแล้วหมดแล้ว
เฮ้ยเรือเสือบนี่แหละไป
มาเสิร์ฟมาเสิร์ฟเฮ้ยเสิร์ฟต่อสองเลยนี่เสิร์ฟต่อสอง
เสร็จแล้ว
ได้เหนื่อยดีแล้ว
แรงเลยล่ะ
มึงอยู่กองหลังไปตามไปมึงพาเล่นก่อน
เดี๋ยว
ก็มึงกินดีก็มึงก็ดีแล้ว
เดี๋ยว เอาคนไปคุยคนอื่นไม่ลัง
เสิร์ฟต่อสองเนี่ย
เอางี้ถ้ายอมก็ไม่เป็นไรเกมนี้ถือว่าเจ้ากันไปเอา
เดี๋ยวไปหน้ามันแก้เราต้องพูดกัน
ยอมไหมดีๆถ้ายอมก็ยกเลิกไปถือว่าเกมนี้ไม่เอา
อะไรก็ทีแบบ
ต่อไปอยู่ฝ่ายหนึ่งดีกว่าไปทีนี้ต่อไปแปรล้วนเลย เดี๋ยวเราอยู่ด้วยกัน
พ่อไปอยู่ฟังคุณจุดแฟนกันเลย
ต่อไปแปรล้วน
เช้านี้ก็โดนแล้ว
เออ
แต่
เราไปอยู่อะไรทั้งนู่นน่ะ
เกมนี้ยอมไม่เอาแปรล้วนเลย ยอมไหม
อะไรใครยอม
เดี๋ยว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 จะเดินเอาเดี๋ยว
มันก็อยากได้ตังค์มันคืนอ่ะ มันอยากได้ตังค์มันคืนเหมือนกันมันไม่ยอมหรอก
อุตส่าห์เป็นคนรอยยังยอมแพ้ เดี๋ยว
4-8
ไปลง
9
มา
9
8 8 8
แปดจ้า
9
แปดจ้าครับ
9แล้ว 9แล้ว 9 9 9 9ครับ
โอ
กรรมการเปลี่ยนคำตัดสินนี่ว่ะ
้
9 4ครับ
ไป
ไปไปไป
อ่ะ อ่ะ
เฮ้ย ไอ้ตำแหน่งฝั่งนั้นทำไมมันชอบพากันทำเสียวะ
กูรู้ว่าจะเป็นยังกูนี่
ตาเอานะ ตา
โอ้ยเดี๋ยวเอ้ยแต่ก่อนแบบความนวลตอนนี่ไง
ไป ครับ
เอา0-4
ก็จะโดนหัว
ไปเสียเลย
โอ้ย เดี๋ยวไปอยู่ตำแหน่งใดกับพวกคือหรอกกูว่า
ออกดีกว่าพี่
เอาล็อกเอา
เอาพอแล้ว1-4
โอ้ย ออก
มองไม่เห็นโอ้ย
อะไร
ไม่เป็นไร
มันเป็นตูด
อะไรมันไม่เกี่ยวเลย
มันเป็นตูดเขาเนาะ
เต็มหนาเต็มหนาโอ้
นี่แหละคนเยอะนี่มันเป็นอย่างนี้แหละ
เต็มแผ่นหลังเลยน่ะ
ปลาเบิร์ดมาเก่งเลยว่ะ
ไม่รู้มาทางไหนเลย
โอ้ยเบิร์ดแม่งไม่ขี่มอเตอร์ไซค์แล้วมึงขี่รถเก๋งเลยทุกวันนี้
ใช่ไหมวะใช่ชลบุรีเนาะ
ใช่ใช่
อย่ามายืนบังว่าออกไปว่า
โอ้ยังไงก็เขาเป็นผู้เล่นคนหนึ่งในสนามจะให้โอ้ยังไง
ถ้าเรามองไปอย่างนี้เราอยู่ข้างหลังเขามอง
เอายกเลิกโฆษณา ยกเลิกโฆษณา
ยกเลิกไหม
ไม่เอา
มองใส่พี่นกเลยเนี่ย
แป๊บเดียว
เดินมานี่เลยนะ
เนี่ยเราบังหลังไงเราตายเลย
เอา นะ ไม่ครับไม่ครับ โอ้ย ฟังเจ้าของเลย
แต่ลวดไปพวกเราลุกแปะดีกว่า ไป แปะอย่างเดียวอยู่นะ กี่คนเองอะ ฮะ
ฝั่งนั้นเท้าล่างอย่างเดียวดิ
ไม่เอาแปะอย่างเดียว